สวัสดีครับท่านผู้ชมคลิปนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมาดูโฆษณาในอดีตและปัจจุบันนั้นมีความแตกต่างกันอย่างไรรับชมกันเลยครับดีครับขอดูใบอนุญาตหน่อยนี่คข้างหลังคนอะไรมาอ๋อก็ขนมาเขาเปิด มันทั้งนั้นเลยมาจากไหนมาจากปากครับแล้วจะไปไหนไปพุงเข้าไม่ได้อะมันแผลบเลยอย่างนี้ต้องจับพี่จะบ้าเหรอจากปากไปพุงเนี่ยผมขนมาร่วมยี่สิบปีแล้วพี่อะไรมันมันเข้าไม่ได้ก็วิ่งทุกวันนะผมไม่เคยโดนจับเลยแต่วันนี้ต้องจับจับข้อหาอะไรขนมันไปพุงไม่จะทําอะไรอย่างนี้ต้องจับไงไม่จะจับได้ยังไงกูบอกแล้วไงมันมันเข้าไปไม่ได้มันไม่ผิดารเส้นที่เข้าไม่ได้ไม่ผิดนะอย่าเพิ่งเข็ด อะไรมึงยาวก่ากูใช่ไหมฮะ,ะไม่พี่แต่พี่มีเหตุผลมึงยาวคือเส้นเนี้ยผมผลมาผมไม่เคยเจอพี่เลยพี่มีเหตุผลไหมมีพี่มาจากไหนมาจากปากจับปลาใครหุนเส้นหุนเส้นอะไรวะนะจะไปไหนเนี่ย ไปต้นขาครับเปิดดิเปิดน้ำมันทั้งนั้นเลยเอาก็น้ำมันไงพี่เอาเข้าไปไม่ได้พี่จะบ้าเหรอไม่เอาเข้าผมจะขี่ยังไงต้องจับอะไรม,มันนี่เข้าไปไม่ได้ใช่มันเทศไม่ได้มันแก้วไม่ได้ สับปะรดอ่ะได้มันสับปะหลังไม่ได้แพ้วได้ช้างได้มาฮะง,งงไัไมไม่งงควายหน้ามันหน้าก็เอาเข้าไปไม่ได้บ้าไปแล้วก็เมื่อก่อนมันเข้าได้อ่ะเดี๋ยวนี้ไม่ได้เขาห้ามเขาว่าใคร ไม่ไม่พี่อะครไข่ตัวสันไข่วะไข่ตัวสันไข่ตัวสันในผลิตภัณฑ์เสริมอาหารชั่วจากวอรีนะ่าช่วยในการดักจับไขมันงงโฆษณาใช่ไหมใช่อ๋อ พวกเอ้าชีดดิเช่นไดฟม เนช่นได้ไงมือไปไหนกอลังกูเนี่ยกลับไปไหมอ๋อจะกลับไปบอกเพื่อนว่าเช่นไดกกะจอก พ,พี่ยังไม่ตายใช่มันทำอะไรพี่ไม่ได้ต่อไปนี้พวกเราจะไม่ตายตาย แล้วตายจงไม่บอกพวกทุกตัวพวกเราทั้งทุกตัวนะพี่บอกผู้คนว่าว่าอะไรพี่ว่าอยากมาแตกพวกกูเอาเพีย เชนไดโฟมขาฟ้าปลวงตาย